ขอแบบเป็นหน้าศิลปินแล้วกันนะครับหมอเอองั้นเอาแจ็คสันแล้วกันกำลังดังเลย
ครับ แจ็คสัน อืม ศิลปินดัง
อ้าว นี่มันไมเคิลแจ็คสันนี่หมอผมจะเอาแจ็คสันหวัง
โอ้ sorry โทษทีนะครับ
เปลี่ยนใจแล้วงั้นเอาแบบไทยๆแล้วกัน
ไทย โอเค ไทยก็ไทย
โหนี่มันก็ไทยไป
โทษทีนะครับ
งั้นขอเข้มๆแทนแล้วกันหมอ
แบบเข้มเข้มงั้นเหรอ เข้ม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 
โอ้โหเข้มเลยเข้มเบะตัวยให้เข้มนี้นี่มันบักเข้มเบะ
แล้วคุณจะแบบไหนเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ขอหล่อๆอ่ะแบบพิมพ์นิยมอ่ะ
ก็แค่นี้
หืมหล่อเนียนเนื้อดีพิมพ์นิยมเกรดทะลุซุ้ม
นี่กรุแตกวัดดังเข้าหากันในฝัก
ไม่ใช่หล่อพิมพ์นิยมแบบนี้โว้ยเอาที่ชาวบ้านเขาทำกันหน้าจมูกพุ่งๆหน้าเรียวๆคางแหลมตาสองชั้นอะไรที่ชาวบ้านเขาทำกันหน้า
ครับครับ
เฮ้ยนี่มันอะไรของหมอเนี่ย
ก็ตามที่ขอไง แบบที่ชาวบ้านก็ทำกันไงครับ
ชาวบ้านชาวบ้านบ้านไหนวะ
แถวบ้านหมอก็ทำกันอย่างนี้แหละ
หมอ
ว่าไงเจ้าหน้าแบบไหนอีก
โหแล้วนี่ก็ขยันต่อซะด้วย
ไปไหนน่ะจ่ายตังค์ด้วยเซ่
ยังจะคิดตังค์อีกเหรอจะกลับบ้านไม่เอาแล้วอะไรเนี่ย
เอา